โอ้ ครับสวัสดี เอฟ ซี เซฟต๊ะ Channel ทุกคนนะครับวันนี้ออกมาดักเบ็ดปลาไหลนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ใส่มาได้หลายหลังแล้วครับพี่น้อง ขางหวยนะครับยางมาได้หลายหูอยู่ครับได้หลายหูอยู่มาเข้าไปเบิ่งน้ำกันว่ามันมีอาการตึงกับบ่ตึงแล้วนะครับผมคือว่านี่อาจจะเป็นดงปลาไหลก็ได้นะครับ มาครับพี่น้องครับผมมาย่ามปลาไหลครับผม มาเบิ่งครับ นี่หลังแรกกันเบิ่งครับ ส่งสิตึงนะครับนี่ อู้กินไปลึกอยู่ครับ อุ้ย เฮ้ย มีตัวครับ จะตัวตัวหน่อยตัวใหญ่ ขออย่าดึงนะครับ กินไปลึกมากครับ แล้วก็ดึงมามาเลยครับมาแล้วครับคายมาแล้วครับอุ้ยกอตัวอย่างดีเลย นกตัวไงบ่ออกมาครับ ตัวไงครับ แรงมากครับออกมาครับ โอ้ โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหเหลืองอร่ามงามตาเลยครับ โอ้โหใหญ่มาก อือ คักจังบักสัง แต้มแรกครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ นี่ครับ นี่คือดงปลาไหลชัดๆนี่ครับ นู่นใส่มันใส่ยาวถึงนู่นเลยครับ นี่คือดงปลาไหลครับแต้มแรกครับโอ้โหแต้มแรกก็จัดไซส์ใหญ่เลยครับทุกคนครับ เอฟ ซี ดูครับ นี่ฮะ แต้มแรกตัวใหญ่เลยครับ นี่ นะครับผม ไปครับขออนุญาตเก็บครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม ลุ้นหลังที่สองกันต่อครับ หลังแรก หลังแรกได้ไปแล้วครับตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง มาลุ้นหลังที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับหลังที่สองแล้ว อนุญาตวางก่อนครับ มาดูครับ เชือกดูตึงๆครับหลังนี่ ลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่ไหมครับ เชือกดูตึงๆนะครับ จะได้ตัวไหมครับดูกัน อุ้ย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  มีตัวครับมีตัว จะใหญ่ไหมครับมาดูกัน โอ้นี่ครับไซส์สวยๆครับ นี่ครับ ตัวที่สองใส่สวยๆเลยครับ สองแต้มครับ นี่ฮะ แต้มที่สองครับ ตัวกำลังงามๆเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หมายก็เป็นหมายเด็ดนะครับอู้สุดโหเลยครับนี่ดงปลาไหลชัดๆครับ ตรงนั้นหลังหนึ่งตรงนี้หลังหนึ่งได้สองตัวแล้วครับ โอ้ไม่พลาดไม่พลาดไปไปรุ่นหลังที่สามกันต่อครับขออนุญาตเก็บก่อน มาครับ รุ่นหลังนี้กันต่อ แต้มไหมครับ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ปลาไหลน้อยครับ ไซส์เล็กครับ เล็กแล้วก็เก็บนะครับ อ่ะก็พอดีผัดครับไซส์นี้ ตัวที่สามครับมาแล้ว ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้องครับนี่ นี่ครับ ดึงไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง กินแล้วนะครับรังนี้ นี่อีกรังหนึ่งครับ จักบรูว่ารูเดียวกันว่ามันขึ้นมาจากข้างบนเห็นบ่ไหลลงมาข้างล่างครับ ผมก็บอกว่ารูปปลาไหลแล้วครับแบบนี้ นะครับ นี่รูนี้กินแล้วครับเห็นบ่ กินเสือเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ดงปลาไหลคักๆนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวย่ามให้ดูครับ นี่ครับ ไหลแล้ว โอเคครับ